รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
จะสุขหรือทุกข์ แต่เมื่อถึงวันครบรอบ ซึ่งเราเรียกกันว่าวันเกิด จะดีใจยิ่งนัก แต่ครั้งนี้เป็นงานมุทิตาจิตยิ่งใหญ่ เพราะเป็นพระผู้ใหญ่ ที่รายการนานาวาไรตี้นับถือมาก นามหลวงเตี่ย พระอธิการวิสุทธิ์ วิสุทโธ วัดประสพสุข ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านมีอายุครบ 73 พรรษา งานยิ่งใหญ่ ผู้คนลูกศิษย์ต่างยิ้มแย้ม อิ่มบุญ วัดประสพสุขนั้นเป็นวัดปฏิบัติธรรม แต่ละวันจะมีการปฏิบัติธรรมไม่มีค่าใช้จ่าย มีที่พักสะดวกสบาย เพียงขอให้คุณตั้งใจสืบสานพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ปีนี้สุพรรณบุรีน้ำมาก วัดจึงต้องสร้างเขื่อนกั้นน้ำ และขอบอกบุญญาติโยมมาร่วมทำบุญกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงตีติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ห่างไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกทำลายย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ให้ตกลงสู่ทางที่ชั่ว ขอเจริญพรสาธุชนญาติโยม ชาวพุทธผู้มีเมตตา บารมีทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของอาตมาภาพพระวิสุทธิวิสุทโธ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่สองวัดประสบสุข ตำบลทับตีเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีสาธุชนลูกหลาน ได้ทำบุญวันเจริญอายุให้แก่ข้าพเจ้า อาตมาภาพขออนุโมทนาและ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมที่ลูกหลานได้มาทำบุญฉลองวันเจริญอายุครบ 73 ปี ในวันนี้ มีพระคุณเจ้าได้มาร่วมเจริญมุทิตาจิต กับผมเป็นจำนวนมากจึงขอกราบนมัสการด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง วัดประสบสุขในครั้งนี้ จึงขอเจริญพรสาธุชนที่มาร่วมสร้างกุศลบารมีกฐินทานปีละ1 ครั้ง เพื่อจะสร้างเขื่อนริมแม่น้ำ ยกกำแพงให้สูงขึ้น เพราะปีนี้รู้สึกว่าจะมีวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติมีทุกขภัยทางน้ำมากมายแต่วัดประสบสุขโชคดีที่เราได้มีศรัทธาญาติโยม ทำบุญถวายปัจจัยมาเพื่อบูรณะยกเขื่อนให้สูงขึ้น สร้างกำแพงเขื่อนริมแม่น้ำให้มาตรฐาน จึงทำให้สถานที่ของวัด ไม่มีน้ำท่วมจะจัดกิจกรรมใดๆก็เป็นประโยชน์มีสาธุชนนำกุณบุตรนักเรียนนักศึกษามาเข้าค่าย ต้นปีหน้าจะมีนักกีฬาทั่วประเทศจะมาพักที่วัดนี้จำนวนพันเศษๆเลยทีเดียว อาตมาภาพก็ต้องเร่งบูรณะสถานที่ให้สะอาดสะอ้านรองรับศรัทธาญาติโยม ที่นำนักกีฬาซึ่งเป็นนักเรียนเป็นคุณบุตรของศรัทธาญาติโยม มาแข่งขันที่สุพรรณบุรีแล้วก็มีสถานที่พักสะอาดสะอ้านสะดวกสบาย ให้ญาติโยมทั้งหลายสำเร็จประโยชน์โดยทั่วกันขอเจริญธรรมและเจริญพรสาธุ
ขอเชิญร่วมสร้างบุญสร้างเขื่อนวัดประสบสุขโทร 035414273 0818562256